Accessible apps. Telegram APKs for Android.
โอเคนะครับ ตอนนี้ก็มาดูก็มาเปิดตัวนะครับกลุ่ม Telegram นะครับใหม่ เป็นกลุ่มที่สามารถนะครับทำได้หลายอย่างนะครับ เช่น เราเนี่ยจะดาวน์โหลด YouTube ก็ได้นะครับ โดยกลุ่มนี้นะครับ ทุกคนสามารถมาจอยได้นะ เป็นกลุ่มสาธารณะเลยนะครับ สามารถแชร์แอปพลิเคชัน เพลงไฟล์นิยาย หรือว่าเนื้อเรื่องเนี่ย ให้อ่านกันได้แบบฟรีๆเลยนะครับ โดยนะครับกลุ่มนี้เนี่ย
Music volume 40. Save messages.
80 70 65 รายชื่อแอป
ให้ไปจอยกลุ่มมาก่อนนะครับ
หน้าจอหลัก2จาก2
Layout.
ค้นค้น
Accessible. Telegram.
เป๋าตัง
Commentary screen reader. TikTok. Commentary. Droid apps. The power. Instareader. Independent group.
เข้าไปในกลุ่มนะครับ กลุ่มอิสระนะครับ ภาษาอังกฤษ
Independent group. Go back button. Record voice message button.
ฟีเจอร์ที่หนึ่งเลยนะครับ คือการดาวน์โหลดเพลงนะฮะจาก YouTube นะครับ ให้เราไปเอาลิงก์นะครับ ที่ต้องการดาวน์โหลดมานะครับ
หน้าแรก หน้าจอ รายชื่อ
Anthem. Play. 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 Read. Sat. T. L. T. T. U. Music. S. S. YouTube. YouTube. YouTube.
กะกะค้นบัญปิดเปิดเพิ่มช่องของ
YouTube.
แชทค้นตัวหน้าวิดีวิดีเพลงช่องจัดการวิดีโอรีวิว
App.
อ่านหนังสือและเว็บเพจ
Instareader dash 15.
นาทีไปที่ช่อง
General TV.
ทีวีทั่วไปการดู 15 ครั้งสับเมนูการทำบันบันแก้ดับแชท
YouTube.
แอปคัดลอก
ตอนนี้ก็ได้ลิงก์มาแล้วนะครับ ก็ไปวางใน
งาน
YouTube. Telegram.
กลุ่มเราได้เลยนะครับ
Go back. Record. Attack. Odd commands button. Message text box.
วางไปเลยครับ
เซตถอถุง
HTTPS. HTTP.
10นาฬิ
Send.
กำลังแสดง
แล้วก็กด send ไปเลยนะครับ
Record. Attack. Odd. Mess. More up. Independent. Go back.
โน้ตดนตรี
Og. 13.2
แล้วก็ให้เลือกคุณภาพนะครับ
โน้ตดนตรี
Og.
โน้ตดนตรี
M4.
โน้ตดนตรี
M4A.
โน้ตดนตรี
I. MP3 button.
ก็จะเลือกเป็น High MP3 นะครับ
YouTube audio downloader audio link of video. https://audio.com/
อันนี้ก็จะเป็นลิงก์สำหรับดาวน์โหลดไฟล์เสียงนะครับ ลิงก์ที่หนึ่ง
594 C4 BF received at 10:33. dr.web no threats. HTTP reply office M YouTube your download link is https://checker.in/go/1
อันนี้ก็คือลิงก์ที่สอง
HTTP upload bot reply office M go back button reply https://checker.in/go/1
จากนั้นนะครับ เมื่อเราได้ลิงก์มาแล้วนะครับ ให้เรา Copy ลิงก์นะครับ โดยเปิดเมนู
Telegram list browsing. Telegram list. Cancel.
นะครับ
Go back button. Attack. Mess. Reply. Upload bot. https://checker.in/go. YouTube your download link is https
YouTube bot ก็จะให้ลิงก์มาเหมือนกันนะครับ คือเราจะได้ลิงก์มาทั้งหมด
รีวิว
Underscore app underscore
สองช่องทางนะครับ
Underscore Instareader underscore https://checker.in/go/1. Function menu.
ให้เราลิงก์ไหนก็ได้นะฮะ
Clear. Copy.
Copy มานะครับ
Message text box. Copy.
แล้วก็มันให้ไปที่บอทไหน
Upload bot.
อัปโหลดบอทนะคะเข้าไปในบอทนี้นะฮะ
Go back. URL uploader bot. Go. Record voice message. Attach. Message text box.
ก็กดสตาร์ทนะครับ
แสดงเนื้อหาทอสระอือเอกคัดลอกหรือจับภาพไว้ล่าสุดเป็นตัวเลือก
คนที่ยังไม่ได้สตาร์ทก็กดสตาร์ทแล้วก็ไปที่ message นะครับ
Message text box.
message นะครับ แล้วก็วาง
สระอุ
HTTPS.
วางลิงก์ลงไปนะครับ
HTTPS.
10นา
Send.
กด send นะครับ
กำลังแสดงแป้นพิมพ์ไทยไทย
Record. Message. More up. URL. Reply. URL. Share button. Music.
รีวิว
Underscore app underscore.
มันก็จะได้ไฟล์มาแล้วนะครับ
อ่านหนังสือและเว็บเพจ
Underscore history underscore Mitsuji underscore 140.mp3 by unknown artist. 15 minutes 24 seconds.
รีวิว
นี่นะครับ แล้วก็ จะได้ไฟล์มา
Underscore app underscore.
อ่านหนังสือ
ถ้าอยากเซฟนะครับ ก็กดค้างนะครับ
10นา
Forward. HTTPS. November 30th. Reply. URL up. HTT. HT. Upload. Reply. Music. Share button. Reply. Save. Copy button. Save the music button.
ก็กดที่ Save to Music นะฮะถ้าจะเซฟ
Copy button. Forward button. Delete button.
หรือว่าเราจะลบก็ได้นะครับ ลบข้อความออกนะครับ
ย้อนกลับ หน้า
Save.
ซ่อนแป้นพิมพ์
Save the music button.
ย้อนกลับ
โอเค
หน้า
Go back button.
ต่อไปก็คือ
Telegram.
สามารถดาวน์โหลดจาก TikTok ได้นะฮะ ดาวน์โหลดลิงก์ TikTok ได้นะฮะ มาดูกันว่าทำได้จริงหรือเปล่านะครับ
หน้าแรก หน้าจอหลักสองไร
Play games. Play Store. Rewards. Stop. Telegram. TG. TikTok. TikTok.
เริ่มเลยมาโชว์สีผมเป๊ะปังกับ
เล่นวิดีโอ
Garnier Color Love Challenge ให้สีผม
See a button.
เล่นวิดีโอโปรไฟล์
สวยนานถึง 10 สัปดาห์ สาวๆก็ love สี
Button.
ผมกันมากเวอร์เลือกสีผมที่ใช่
See a button. Guide button.
แล้วมาโพสท่าปังๆ
Button. Music volume 30.
0
สมมติว่าเราจะเอาอันนี้นะครับ เอาอันนี้เราก็จะต้อง
มาปรางคอท้ามาโชว์
Button. See a button.
โปรไฟล์
Button. See a button. Guide button. Button. See a button.
ร่วมกิจกรรมเล่นซ้ำ
Guide button. Button. See a button.
เพลย์ลิสต์เล่าเรื่อง
Copy image.
610
E0D button.
ส่งไปยัง ส่งไปยัง
On button. User 7.
แล้วก็ไปหาคำว่าคัดลอกลิงก์นะครับ
Blind game. Button.
แชร์ไปที่คัดลอกลิงก์
คัดลอกลิงก์นะครับ
TikTok. Guide button.
เสร็จปุ๊บก็ไปที่กลุ่มเรานะครับ
ภาพรวม งานละ
TikTok. Telegram. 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 Open app. Search. Group. HD YouTube. Group.
ช่วยด้วย
Group. Card House Ladder. Group. Group. It. Group. Group. Independent group. Received at 10:33. YouTube. Download.
Link is HTTPS. Group. Card house ladder. Group. 890. Group. Independent. Group.
เข้าไปในกลุ่มแล้วนะครับ
Go back. River. Attack. Hot commands button. Message text.
เอาลิงก์ TikTok นะครับไปวางนะครับ
แสดงเนื้อหา
HTTPS slash slash vt dot tick. HTTP.
วางแล้วก็กดส่งไปเลยนะครับ
10 นาฬิกาสัก
Send.
กำลังแสดงแป้น
Record. More. Independent. Go. Reply. Office M. HTTP. dr.web no threats detected. Share button. TT full bot video. 1 minute 22 seconds. HTTPS.
นี่นะครับเราก็จะได้วิดีโอมานะ
dr.
ครับ
Share button. TT full bot video. 1 minute 22 seconds. HTTPS slash slash vt.tiktok.com slash c32.
มันก็จะ ส่งมาจาก TT 4 Bot นะครับ เป็นบอทสำหรับ
At folder received at 10:37.
การดาวน์โหลดวิดีโอจาก TikTok นะฮะ เมื่อได้มาแล้วนะครับ เราก็แตะ2ครั้งไปดูเพื่อฟังครับ
Photo viewer. Go back. Music volume 5.
10
คุณไม่ควรเล่นซ่อนแอบ
15
มีคู่รักคู่หนึ่งได้ตัดสินใจแต่งงานกัน
25 30
และเขาก็ได้เลือก
9.
จัดงานที่บ้านของคุณยาย
Go back button. 9 of 9. Go.
พอญาติ
Independent group.
นี่ก็เป็นวิดีโอที่เราได้มาจาก TikTok นะครับ ก็อย่างนี้นะครับ ฟีเจอร์ที่น่าสนใจ แล้วก็มีอะไรอีก
YouTube. Reply. YouTube. Your download link is HTT. Reply. YouTube. Your HTT. Upload dot. HT. HTT. TT full. DR. Dot. HTT. Reply. Go back button. Independent group 22 members.
แล้วก็เราก็สามารถสแกนไวรัสได้ด้วยนะครับ โดยการให้ไปที่ส่งไฟล์มาก่อน ไฟล์ใหญ่นะฮะ แล้วมันก็จะมีตัวไวรัสขึ้นมานะครับ ให้เรากด Analyze for virus นะครับ แล้วมันก็จะวิเคราะห์ไวรัสให้เรา สมมติว่าถ้าเราต้องการไปทดลองเนี่ย เราก็กดรูปกระบอกฉีดยานะฮะ เพื่อรับใบทดลองหรือไม่ก็เรียกว่าสรุปนะฮะ ว่ามีไวรัสหรือเปล่านะฮะ เดี๋ยวจะลองทำให้ดูนะฮะ
10นาฬิกา30
Record voice message button.
หน้าแรก หน้าจอหลัก2จาก2ภาพรวม
ฟังเลย
ไรตัวทดทีหน้าโน้ตเราปฏิเป๋าโปรแกรมจัดรายการดัก
Line. Mess.
ไม่ได้ใช้ ทั้งหมดนำคนเลือกที่ทั้งหมด
Lord. D. Download 7.
โฟลเดอร์ใหม่
Text on midnight.
ชมรม
Text underscore scanner. Checked. Check.
ส่ง แตะที่นี้
Result.
แตะส่ง
Telegram. Select chat. Go. Search. Save message. Group. Card. Group. HD. Group. Independent. Group. Group. Send message. Independent group.
ก็ตอนนี้ก็ส่งไฟล์อยู่นะครับ
Message text. Remote. Reply. Visit M. HTTPS. Slash slash. Reply. Text underscore scanner v4.3 point. Emoji. Sticker. Text underscore scanner v4.3.9 premium dot app uploaded 4.4 MB 14.4 MB sending 30%.
ตอนนี้กำลังอัปโหลดขึ้นกลุ่มอยู่นะฮะ
Emoji. Text underscore scanner v4.3.9 premium dot app uploaded 9.3 MB 14.4 MB sending 64%.
Emoji. Stickers. Text underscore scanner V4.3.9 premium dot app uploaded 10.1 MB 14.4 MB sending. 70%.
70%ละ
Emoji. Text underscore scanner V4.3.9 premium dot app uploaded 11.8 MB 14.4 MB sending. 81%.
81ละ
Emoji. Text underscore scanner V4.3.9 premium dot app uploaded 12.4 MB 14.4 MB sending. 86%.
86
Emoji. Text underscore scanner V4.3.9 premium dot app uploaded 13.0 MB 14.4 MB sending. 90%.
90เสร็จส่งเสร็จแล้วนะครับ มันก็จะมี
Virus total file found the message. Received at 10:41.
นี่
ไวรัสไฟล์ที่พบในข้อความได้รับเมื่อ 10นาฬิกา41นาที
มันก็จะบอกว่ามันพบไฟล์นะครับในกลุ่มเรา
ไซโคลน
Analyze for viruses button.
อันนี้คือวิเคราะห์ไวรัสนะครับ ตัวนี้
Reply. Office M
ไซโคลน
Analyze for viruses button.
กดไปฮะ Analyze for virus
Virus total.
จรวด
File initialized.
นาฬิกาทรายจับเวลาไวรัส
Rocket.
เตรียมใช้งานแฟ้มแล้ว
Hercules not done.
กรณีขหิตสระอาลังดาวน์โหลดแฟ้มได้รับเมื่อ 10นาฬิกา41นาที
มันก็จะดาวน์โหลดไฟล์นะครับ ขึ้นไปยังเซิร์ฟเวอร์สแกนไวรัสออนไลน์นะครับ
สัญลักษณ์ดอกลิลลี่
Link to virus total. Reply. Office. Dr.web no threats detected. Received at 10:41.
แต่ว่าถ้าคนไหนไม่อยากวิเคราะห์ไวรัสด้วยตัวเองนะครับ มันก็จะมีบริการหนึ่งที่วิเคราะห์อัตโนมัติอยู่แล้ว มันก็จะไม่มีอะไรนะครับ แต่ถ้าเราไม่แน่ใจเราก็มาใช้บริการวิเคราะห์ด้วยตัวเองอย่างนี้ได้นะฮะ
Reply. Office M
สัญลักษณ์ดอกลิลลี่
Link to virus. Virus total.
จรวด
File initialized.
ปุ่มเครื่องหมายถูก
File downloaded.
ปุ่มเครื่องหมายถูก
File uploaded to virus total.
ลูกแก้ววิเศษ
File analyzing. 20.
สัญลักษณ์ดอกลิลลี่
Link to virus total received at 10:41.
ตอนนี้มันก็กำลังทำการวิเคราะห์ไฟล์อยู่นะครับ 20 ไฟล์นะครับ ที่ตรวจพบในแอปนี้นะฮะ ก็รอมันนะครับ จนกว่ามันจะวิเคราะห์เสร็จนะครับ อันนี้จะวิเคราะห์โดยใช้ตัวเองนะครับ
สัญลักษณ์ดอก
Reply. Office M HTTPS. Reply. Office. H D R W E H. Reply. Office. Text underscore scanner V. Virus total.
จรสัญลักษณ์ดอกลิลลี่
Link to reply. Office.
สัญลักษณ์ดอก
Virus total.
จรวด
File initialized.
ปุ่มเครื่องหมายถูก
File downloaded.
ปุ่มเครื่องหมายถูก
File uploaded to virus total.
ลูกแก้ววิเศษ
File analyzing. 50.
สัญลักษณ์ดอกลิลลี่
Link to virus total received at 10:41.
ตอนนี้ก็กำลังวิเคราะห์ไฟล์นะครับ
สัญลักษณ์ดอกลิลลี่
Link. Reply. Office.
สัญ
Virus total.
จรวด
File initialized.
ปุ่มเครื่องหมายถูก
File downloaded.
ปุ่มเครื่องหมายถูก
File uploaded to virus total.
ลูกแก้ววิเศษ
File analyzing. 70.
สัญลักษณ์ดอกลิลลี่
Link to virus total received at 10:41.
ไฟล์ถูกวิเคราะห์นะครับ 70 ไฟล์นะก็จะใช้เวลาวิเคราะห์นานนิดนึง
สัญลักษณ์ดอก
Reply. A visit M.
สัญ
Virus total.
จรวด
File initialized.
ปุ่มเครื่องหมายถูก
File downloaded.
ปุ่มเครื่องหมายถูก
File uploaded to virus total.
ลูกแก้ววิเศษ
File analyzing. 95.
สัญลักษณ์ดอกลิลลี่
Link to virus total received at 10:41.
95 ไฟล์แล้วนะครับ เสร็จแล้วนะครับ
สัญลักษณ์ดอกลิลลี่
Link.
หลอดทดลอง
Detections button.
อันนี้คือป้องกันนะครับ มันก็จะมีป้องกันคือการป้องกันในไฟล์นะครับ แล้วก็ลองกดป้องกันดูนะครับ หลอดทดลองนะครับ คือทดลองว่า มันไวรัสเนี่ยมันจะสามารถทำอะไรกับเราได้บ้างนะครับ detection นะครับ
สัญลักษณ์ดอกลิลลี่
Link to virus. Virus total.
DNA
Detections.
ก็มาฟังผลสรุปกันนะครับ
ไวรัสการตรวจจับ
Ah, 1/60 no entry.
แพรลัก
White heavy check mark.
BK
White heavy check mark.
ไลโอนิกยางยืด
White heavy check mark. White heavy check mark.
ไมโครโวลเอแคน
White heavy check mark.
ไฟไอ
White heavy check mark. White heavy check mark.
แบบด่วน
White heavy check mark.
อนยา
White heavy check mark.
มัลแวร์ไบ
White heavy check mark.
ซินยา
White heavy check mark.
อาลีบาบา
White heavy check mark. K7GW. White heavy check mark.
เคเจแอนติวิรัต
White heavy check mark.
อาเคบิ
White heavy check mark.
สัญลักษณ์ดอกลิลลี่
Link to
กลับ
back button. dr.web no threat. Reply. A visit M. Virus total.
DNA
Reply. A visit M. Virus total. Text underscore scanner V. Virus total. Reply. A visit. Virus total.
B
dr.web no.
กลับ
Back button. Virus total. Reply. A visit M. Virus total. Text underscore. Virus total. Reply. A visit. Virus total. Text underscore. Virus total. Reply. A visit M. Virus total. dr.w. Reply. Emoji. Message. Emoji. Reply. Dr. Reply. A visit. Virus total. Text underscore. Virus total.
DNA
Detections. Reply. A visit M. Virus total. Dr.W. Reply. Emoji. Message. Up. Attack. Record. Go. Independent group 22 members.
10
Record. Attack. Up. Message. Emoji. Reply. Dr.W.
กลับ
Back button.
ก็กดกลับนะครับ หลังจากที่เราทดลองเสร็จแล้วเนี่ย
Go back button. Record. Attack. Up. Message. Emoji. T. HTTPS slash slash VT dot T. HTTP. Reply. A visit M. HTT. H. Reply. HTT. HTTP. TT 4. DR. W. HTTP. Reply. A visit M. Text underscore. Virus total. Reply. A visit M. DR. W. E. Reply. Of. DR. Reply. Of. Virus total. Reply. A visit. Virus total.
DNA
Reply. A visit M. DR. Reply. Virus total. TT 4 bot video 1. HT. Reply. Text. 5. Reply. DR. Reply. Message. Up. Message. Emote. Reply. DR. Virus total. Text underscore scanner V. Virus total. Reply. A visit M. Virus total.
DNA
Detections. 1/60.
ที่คั่นหนังสือ
File name. Text underscore scanner V4.3.9 premium dot app.
ล็อกปิด
File type. Android.
แฟ้มเอกสาร
File size. 14 MB.
กล้องจุลทรรศน์
First analysis 2021-11-30 034149.
กล้องโทรทัศน์
Last analysis 2021-11-30 034149.
ปาร์ตี้
Magic zip archive data at least V2.0 to extract.
สัญลักษณ์ดอกลิลลี่
Link to virus total received at 1041. Reply. A visit M. Text underscore. DR. Reply. Virus total.
DNA
Reply. Office M. DR. W. Virus total. Text on. Virus total. Reply. Office M. DR.WEB. No threats detected. Reply. Office. Virus total.
B N
ที่จริงมันจะต้อง มีให้ close นะครับแต่
Reply. Office M. DR. W. Emote. Message. Attack. Record. Go. Independent group 22. Virus total. Text under. Virus total. Reply. Office M. Virus. Reply. DR. W. Reply. Virus total.
B N
HTT. Long pressed. Reply. Office M.
10นา
Forward. Copy button. Forward button. Delete button. Delete mess. Delete. Cancel. Checkbox unchecked. Delete all from dr.web. Delete. Independent group. Go. Attack. Mess. Emoji. Reply. Of virus total.
B
Reply. Office M. Emoji. Stick.
เครื่องกระบอกฉีดยา
Signature.
เครื่องหมายกากบาท
Close button.
อันนี้ก็มันขึ้นมาละ
หลอดทดลอง
Detections button.
อันนี้คือตัวสรุปย่อการป้องกัน
กระบอกฉีดยา
Signatures button.
อันนี้คือ signature คือการเซ็นสรุปให้เราเลยนะครับว่าไฟล์เนี้ยมี malware หรือเปล่า ถ้ากดไปอย่างนี้นะครับ
Go back button. Record. Emote.
กลับ
Back button.
สัญลักษณ์ดอกลิลลี่
Link to virus total.
ถ้ากดไปอย่างนี้มันไม่เซ็นนะครับ แสดงว่ามีไวรัสนะครับ
กลับ
Back button.
ก็กดกลับไปนะครับ
Reply. Office M.
เครื่องหมายกากบาท
Close button.
ถ้าเราเกิดว่าไฟล์เนี้ยเป็นไฟล์ crack มันก็จะมีไวรัส crack ธรรมดานะฮะ แล้วก็กดออกไปเลยฮะ การวิเคราะห์ก็เสร็จสิ้น ไฟล์นี้ก็จะถูกใช้ได้นะครับ
Go back button. Red. Emote. Text on. Share button. TT full bot video. 1 minute 20. Text underscore.
นี่นะครับเราก็จะได้การวิเคราะห์ไวรัสของที่เป็นไฟล์ที่สะอาดขึ้นมานะครับ
Go to bottom.
ส่วนอีกฟีเจอร์มากมายนะ เดี๋ยวก็จะมาแนะนำกันต่อไปนะครับ ส่วนใครที่ยังไม่ได้จอยกลุ่มแล้วก็จอยด้านล่างคลิปเลยนะฮะ
10นาฬิกา
Record voice message button.
10นาฬิกาหน้าต่างแจ้ง10
Face. Face.
ที่
Line.
ลังข้อมูล
Independent group.
10นาฬิกา48นาทีรายการบนแบบฐานะ10นาฬิกา48นาทีรายการบนแบบฐานะ
เดี๋ยวนะครับ ขออภัย
Record voice message.
10นาฬิกาหน้าต่างแจ้งเตือนระบบการอัดบันทึกหน้าจอการบันทึกหน้าจอที่เบื้องหลังเปิดอยู่แต่เพื่อหยุด
ก็ขอบคุณที่รับฟังมาจบนะ ก็อย่าลืมจอยกลุ่มมาเยอะนะครับ